สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารับชมความสวยงามของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีหนุมานอมพลับพลานะคะ ซึ่งอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะเพื่อนๆ และก็อยู่ในตระกูลของลิงหรือตระกูลของหนุมานนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมความสวยงามของ บอนสีหนุมานอมพลับพลากันเลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีใบนะคะ เป็นลักษณะมีใบนะคะสะโพกที่กว้างนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ หูของใบนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะนี่นะคะ จะเป็นหยักด้านข้างอย่างนี้นะคะ รอยหยักระหว่างหูของเขาก็จะเว้าเลยนะคะเพื่อนๆเว้าแล้วก็ติดกับสะดือนะคะ หรือก้านใบนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ จะมีพื้นใบนะคะ เมื่อกัดสีแล้วนะคะ จะมีพื้นใบเป็น สีขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเส้นพล่านจากเส้นกระดูกเป็นเส้นเล็กๆอีกนะคะ กระจายออกมานะคะ มีขอบใบเป็นสีเขียวนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ สำหรับหนุมานอมพลับพลานี้นะคะ จะคล้ายๆกับหนุมานเข้าเฝ้านะคะ แต่หนุมานเข้าเฝ้านั้นนะคะ จะมีใบที่เรียวกว่านะคะ หนุมานอมพลับพลาจะมีใบที่ กว้างนะคะ สะโพกใบจะกว้างกว่านะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อตอนเขายัง กัดสียังไม่เต็มใบนะคะ ก็จะมีสีเขียวนะคะ ปะปนอยู่บ้างนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเมื่อใบใหม่ที่เขาแตกขึ้นมานะคะ เขาจะกัดสีมาเลยนะคะ กัดสีเป็นสีชมพูนะคะ จะกระจายเต็มใบเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือสีขาวอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีหูอยู่หลังใบนะคะ แต่สำหรับใบนี้ยังไม่มีหูนะคะ หูที่เป็นลักษณะเป็นดอกจอกนะคะ ใบนี้ก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ลำต้นนะคะ สีของลำต้นนะคะ ก็ออกจะเป็นสี เขียวนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะพานสีดำนะคะ สะพานหน้านั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ เขาจะมีเส้นสะพานข้างหน้านะคะ ถือว่าเป็นบอนสีที่ เป็นของ ไทยแท้ของเราเลยนะคะไทยแท้โบราณเลยนะคะเป็นบอนสีที่น่าเก็บนะคะ น่าสะสมนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนั้นนะคะก่อนหน้านี้นะคะประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะคะ ราคา ของบอนสีหนุมานนะคะในตับรามเกียรติ์นี้นะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆนะคะแต่ตอนนี้ราคาของเขานะคะก็สามารถที่จะ ซื้อสะสมได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะซึ่ง บอนสีหนุมานอมพลับพลานะคะต้นนี้นะคะป้าแต้ได้สั่งหัว นะคะสั่งหัวมาจาก หัวบอนของอินโดนะคะ มาเพาะ มาปลูกเองนะคะ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะเขาก็จะแตกหลอด แตกยอดออกมานะคะแล้วก็เป็นใบออกมาให้เราได้เชยชมนะคะ ซึ่งจะมีใบที่ใหญ่นะคะ โตไวนะคะสำหรับ บอนสีหนุมานอมพลับพลา ที่สั่งซื้อมาจากอินโดนะคะ ก็เป็นบอนสีของไทยนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขา เอาไปปลูกที่อินโดนะคะก็เลยมีหัวที่ใหญ่และลำต้นนะคะที่ใหญ่นะคะใบก็ใหญ่ตาม หัวและลำต้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ หนุมานอมพลับพลานะคะจะมีหู นะคะ มี รอยเว้ารอยหยัก ที่หูจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีใบที่ กว้างนะคะมีสะโพกใบที่กว้างนะคะ จะคล้ายๆกับหนุมานเข้าเฝ้านะคะจำแค่ว่าหนุมานเข้าเฝ้านั้นจะมีใบที่เรียว นะคะเรียวแหลมกว่านะคะส่วนหนุมานอมพลับพลานะคะจะมีใบที่อวบอ้วนนะคะสะโพกใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมีเส้นกระดูกเป็นสีแดงนะคะจุด เส้นพล่านก็จะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆค่ะมารับชมความสวยงามของบอนสีหนุมานอมพลับพลานะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะคงให้ความรู้และก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะถ้าชื่นชอบชื่นชมคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ